ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับผมก็ มีคนคอมเมนต์มา ว่าไอ้วินหน้า6นะครับไอ้วินหลัง6นิ้วนะครับผมใส่วิ่งไม่ได้นะครับ ก็หน้า6หลัง7วิ่งไม่ได้ใส่โชว์เฉยๆนะครับผมก็ มีคนแรกนะผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะผมเพราะว่าเขาอาจจะไม่รู้เนาะแล้วก็มีคนที่สองตามมานะผมก็เลยคิดว่า ทำมัน ยังไงล่ะความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะครับจริงๆแล้วทางบ้านผมเนาะก็ใช้ หน้า7หลัง6นี่ก็มีเยอะนะครับผมบางคันก็เตะเดียวด้วยเนาะ ก็ยังไปได้นะครับแต่มีคนบอกว่าใช้ไม่ได้นะครับถ้าใช้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะมาวิ่งให้ดูนะครับผมก็ เป็นวิทยาทานนะครับผมไม่มีการดราม่าเนาะ นะครับในเมื่อบอกว่าลองวิ่งไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาวิ่งให้ดูนะครับเดี๋ยวผม จะเปลี่ยนก่อนตอนนี้ก็หน้า6หลัง7นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสายพานนะครับ แป๊บนึงนะ เอาละครับผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนสายพานก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาใส่ร่อง6นิ้วนะครับ รอบจัด6นิ้ว รอบหน้า7นิ้วนะครับ นี่นะ เขาบอกว่าวิ่งไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูตัวนี้มันได้เปรียบหน่อยนะครับเตะ2ระบบนะครับ เดี๋ยวผมเทสสายพานก่อนว่าตึงหรือเปล่านะ ไม่ตึงนะครับ สายพานก็ใช้ตัวเดียวกันได้นะครับผมเพราะว่า ตัวมันเท่ากันนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาลองนอกหมู่บ้านนะครับเป็นทาง คอนกรีตนะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ นี่นะครับผมก็อยู่บนหัวก็อาจจะมองยากๆหน่อยนะครับนี่ครับประมาณนี้เนาะ หลัง6นิ้วหน้า7นิ้วนะครับ วิ่งออกหรือไม่ออกเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมแต่แถวบ้านผมเขาใช้กันเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็น2ระบบนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น ยันมา TF 150 N Series นะครับแต่ว่าแรงโฉมเป็น ZT เนาะตอนนี้กลายเป็น ZF แล้ว นี่นะมุมมองคนขับก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ ออกตัวเกียร์2เลยนะ ทางมันก็จะไม่ค่อยเสมอนะผมจะวิ่งเร็วไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งแค่พอประมาณเนาะ โอ้ทางไม่ดีนะ ทางไม่ค่อยดีนะครับ เนี่ยครับผมเดินเบาก็เดินได้นะครับไปแบบเบาๆนะไม่ต้องเร่งเครื่องมากเลย ขับช้าเบรกได้นะครับคือไม่ต้องไปจับเบรกเลยนะดึงแค่รอบช้ามันก็เบรกแล้วนะ ก็ ข้าวคนตากเยอะนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ สุดทางแล้ว เขาอูนะครับเขาอู เอานะครับผมสรุปก็วิ่งได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องเร่งเครื่องมากด้วย ไปแบบชิวๆก็ได้นะครับแต่ว่าตอนออกตัวก็เร่งมากหน่อยนะครับ มากประมาณนึงแหละไม่เชิงว่ามากมากมากนะครับแต่ก็อยากจริงๆก็อยากขับเร็วให้ดูนะครับแต่ว่าทางก็ค่อนข้างที่จะกระโดดนะครับ นี่นะ7 นิ้วทำไมมันเล็กจัง ก็จะประมาณนี้2ระบบก็จะง่ายๆนะครับผม หน้า7หน้า7หลัง6 ฟังอะไร พัดลมเหรอ นี่นะครับ ถ้าทางดีก็จะวิ่งให้ ดีๆกว่านี้หน่อยนะครับแต่ว่านี่มันเป็นทาง ไม่ค่อยสวยนะครับผมก็เร่งเครื่องน้อยๆนะครับทุกหนักก็ได้นะครับพอได้นะครับเพราะว่า วันที่ผมไปขน ไปส่งคนนะครับก็ใช้ ส่งคนเกี่ยวข้าวเนาะคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็หน้า7หลัง6เหมือนกันนะครับคนก็10คนรวมผมเนาะ10คนรวมผมก็ น่าจะหลายโลอยู่ก็วิ่งได้ชิวๆนะครับขากลับนะครับ ให้แต่ออกตัวได้เนาะคือวิ่งทางลาดยางไงมันก็ได้อยู่แล้วแหละนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ นี่ก็อีเขียวนะครับเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆไม่รู้ทำอะไรนะ ทำอะไรเขียว ฮะ ติดไฟท้าย <laughs> อ๋อทำไฟเลี้ยวหรือเปล่านะ